ไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
สิบเจ็ดปีอะผูกพันแบบไม่รู้ตัวนะรักดีแท็กนะ
Cat Internet อินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับคุณ แอปพลิเคชัน Instant ไนน์ สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ เว็บไซต์ เจ ดับเบิลยู ดอท โอ อาร์ จี สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยทางหน้าจอไทยรัฐทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสอง ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับกับเกมโชว์แนวใหม่ไม่มีใครทำมาก่อน game show หน้าอวตารล่าแต้มนี่เราล่าแต้มมาทุกวันแหละครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชมไทยรัฐทีวีแล้วถือแท็บเล็ตกับสมาร์ทโฟนแบบนี้อยู่ด้วยนะครับโหลดแอปเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง game show social ทั้ง iOS และ Android นะครับลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาล่างนี้เราจะสนุกไปด้วยกันตลอด สามสิบ นาทีนี้เลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์เจอกันได้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่วันนี้มาสี่ทุ่มนะครับเอาละวันนี้ครับอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอที่สแกนติดเร็วมีใบหน้าแบบนี้เลยแฟง ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเอาละคำถามข้อนี้ครับแต้มตั้งตัวผมบวกเพิ่มหนึ่งร้อยแต้มทุกคนได้หมดนะครับข้อนี้ถามง่ายๆครับว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สิบเมษายนอ่าอยากจะรู้ว่าถ้านับตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีนี้ วันที่สิบเมษายนวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ของปีระหว่างคำตอบหนึ่งครับวันที่หนึ่งร้อยเป้งเลยกับวันที่สองครับวันที่หนึ่งร้อยหนึ่งวันโอวันดาวเมนเชียนกดเลยนี่สิบวินาทีครับต้องตอบให้ได้ว่าวันนี้นะฮะถ้านับจากหนึ่งมกราคมจะเป็นวันที่หนึ่งร้อยหรือหนึ่งร้อยหนึ่งอุ้ยใครนะช่างคิดตั้งคำถามนะฮะเราไม่เคยนับเลยว่าเอ๊ะวันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่ของปีแล้ว และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ หนึ่งร้อยถ้วน ข้อนี้แจกแต้มง่ายๆกันเลยนะครับเพราะว่าถ้านับตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาวันนี้แหละวันที่หนึ่งร้อยเป๊ะเลยทีเดียวเพราะเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวันนะครับฉะนั้นเมื่อหักลบกับบางเดือนที่มีสามสิบเอ็ดวันนะครับก็วันนี้ก็กลายเป็นวันที่หนึ่งร้อยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปีอธิกาสุรทินมาเมื่อไหร่มียี่สิบเก้าวันวันนี้ในปีนั้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับปีหนึ่งมีแค่สามร้อยหกสิบห้าวันนะครับนี่ผ่านมาจะหนึ่งส่วนสามแล้วนะครับมีอะไรรีบทำนะครับหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดูใครผิดบ้าง และนี่ก็คือโอกาสของคนใหม่ๆที่อยากจะทำอะไรให้ทันปีนี้ครับคือขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะครับเราไปดูของรางวัลของเรานะครับว่าการแลกแต้มในรายการนี้เอาไปแลกรับอะไรกันได้บ้างไปชมกันเลย ของรางวัลประจำเดือนนี้นำเสนอโดย อนิสาคลินิก โนเอลคลินิก อเดโยคะ สกายฟลายฟิตเนส พี อาร์ เอ็น Skin Clinic Microsoft Office สามหกห้า Dimension Clinic Reef Sushi Storm Shadow Liquid Armor คุณโตทะเลเผา โฟร์ จี Pocket Wi-Fi Mio Sushi House Winkin Coffee Q Home Spa อุ้ยฝาบาร์แอนด์รีสอร์ท ชาบูคิง ขุนบุรีไรซ์เบอรี่ ดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง บีชบาร์เมืองนนท์ อินไลน์เสม็ด บ้านดินกี่ วันนี้ขอเสนอ พักฟรี ห้อง Deluxe City View สองวันหนึ่งคืน รวมอาหารเช้าด้วย ที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทสำหรับสมาชิก Instant ไนน์ รับเพิ่มส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับห้องอาหารและ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับสปา แพ็กเกจฟรีสไตล์ ห้า ครั้งฟรี จากอเดโยคะ และสำหรับสมาชิก Instant ไนน์ แถมฟรี Voucher Aerial Fly สาม ใบ มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เมื่อซื้อแพ็กเกจใดก็ได้ Gift Voucher เมโซหน้าใส จาก โนเอลคลินิก ลาดพร้าว เก้าสิบสาม มูลค่า สามพันห้าร้อย บาท Gift Voucher ทานฟรี ที่ร้านอินไลน์เสม็ดถนนเกษตรนวมินทร์หนึ่งเล่ม รวมมูลค่า สามพันเจ็ดร้อย บาท ทานฟรีที่ร้านบีชบาร์เมืองนนท์ถนนรัตนาธิเบศร์มูลค่า ห้าร้อย บาท สมาชิก Instant ไนน์ รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์เทคโนโลยีน้ำยานาโนเคลือบกันรอยหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตสุดรักของคุณด้วยฟิล์มล่องหนจาก Liquid Armor ณ ศูนย์บริการ Tesco Lotus บางกะปิ อิ่มฟรี มิโอซูชิเฮาส์สำหรับสมาชิก Instant ไนน์ ฟรี ว้าวฮีทมากิหนึ่งจาน เมื่อสั่ง Signature มากิสามจาน นั่นแหละครับ ของรางวัลของเรานะครับ กดแลกรับได้เลยนะครับ กับส่งทางไปรษณีย์มี สอง รูปแบบอ่านรายละเอียดดีๆนะครับ คุณผู้ชมไม่พอใจของรางวัลในเดือนนี้ เก็บแต้มไว้แลกเดือนหน้าและเดือนต่อๆไปได้นะครับ เดี๋ยวนี้บางคนนี่เก็บไว้สี่ซ่าห้าหมื่นแต้มแล้วนะครับ หวังว่าวันหนึ่งเราจะมีของรางวัลที่ยิ่งใหญ่มาของรางวัลเหล่านั้นจะมาได้ก็ต้องมีจำนวนคนเล่นที่มากขึ้นมากขึ้นกว่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมบอกต่อเพื่อนฝูงญาติมิตรสนิทของตัวเองด้วยเลยครับ และวันนี้ปรัชนีที่รับการบอกต่อให้มาเป็นปรัชนีจะได้มีจำนวนปรัชนีในรายการเรามากขึ้น นอกจากครูทอมคำไทยแล้วเรามีปรัชนีหน้าใหม่ แต่เป็นเรียกว่าหน้าที่ไฉไลมากทางไทยรัฐทีวีทุกเช้าเลยทีเดียว ใครที่ดูรายการนะครับเจ็ดวันไทยรัฐทีวีมีเธอให้เห็นทุกวัน คุณมิ้นท์อารัชพรชลาดลครับสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค
ับ
ะ สวัสดีค่ะ
รับสวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่
ผมสวัสดีครับ
มาเป็นวันที่สองติดใจแล้วสิอย่างนี้
ะ ติดใจแน่นอนสนุกสนานได้เจอครูทอม
นี่
ไอ้ยาอันนี้ละคือติดใจ
ด้วย
นี่
ที่สุดเลยครับผม
ฮะ
นี่ ครูทอมสังเกตไหมนามสกุลคุณมิ้นท์นี่
ครับ ครับผม
อารัชพรชลาดล
อ่า
ที่บ้านนี่เป็นกิจการร้านตัดผมนะฮะ
คุณอาค่ะ คุณอา คุณอาเป็นช่างตัดผมรู้จักใช่ไหมคะ
คือใครฮะ
คุณอาสมศักดิ์อะค่ะ
สมศักดิ์นั่นจราชนฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เฮ้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
ฮะถามเองแก้เองฮะ
เออดีครับ
แม่แทนที่จะแก้ให้นะฮะแหมลีลาเหลือลายเป๊ะจริงๆข้อหนึ่งเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับข้อนี้จะถามเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับโดยอ้างอิงจากโบราณสถานที่ถนนราชดำเนินนี่หลายคนเคยผ่านโลหะปราสาทนะครับนี่อยู่ในราวัดราชนัดดาอยากจะรู้ว่ายอดสุดของโลหะปราสาทมองไปเนี่ยนะครับ
เป๊ะเลยฮะเมื่อกี้คิดมุกนี้เลย
มีสีอะไรครับคำตอบหนึ่งครับ
สีดำค่ะ
คำตอบสองครับ
สีทองครับ
อ่าเคยเห็นไหมโลหะปราสาทนะฮะอยากจะให้ดูภาพคร่าวๆแต่ไม่ต้องเห็นด้านยอดจะได้รู้ว่าน่าจะเป็นสีอะไรกดเลย
ต้องเป็นสีดำอยู่แล้วเพราะว่าเขาคาดการเอาไว้ที่จะให้อยู่นานๆเพราะฉะนั้นตรงยอดเนี่ยรมดำเอาไว้เพื่อไม่ให้สนิมกิน
โอ้โหนี่ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ครับเขาปิดทองฮะคือรมดำนั่นก็ยังอยู่ครับแต่ปิดทองลงไปเมื่อก่อนเนี่ยดำเดี๋ยวนี้ทองแล้ว
เดี๋ยวนี้เป็นสีดำอยู่ทองยังปิดไม่หมดเลยคุณผู้ชม
นี่แสดงว่าไม่เคยไปมัวแต่ไปทำงานทุกวี่ทุกวันต้องไปบ้างนะครับผม
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
โลหะปราสาทนะครับแน่นอนว่าเป็นโลหะนะฮะโลหะสำริดก็ต้องสีดำอยู่แล้วและยอดของโลหะปราสาทเป็นสี ทอง โลหะปราสาทถูกสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกนะเป็นองค์เดียวของไทยด้วยถือเป็นองค์ที่สามของโลกนะที่มีสถาปัตยกรรมแบบนี้ปราสาทนี่สามชั้นมียอดสามสิบเจ็ดยอดนี่นะฮะแล้วก็ด้านบนนี่อย่างที่บอกไปตอนนี้มีการไงปิดทองเหรอ
ครับผม ใช่ครับ
นี่กลายเป็น
คือว่าพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่แรกครับตั้งใจให้เป็นสีทองครับแต่ว่าสิ้นรัชกาลเสียก่อนครับตอนนี้ครับกรมศิลปากรก็เลยเพิ่งมาปรับปรุงครับก็คือ
ค่ะ
อ๋อ
ค่อยๆปิดทองลงไปทยอยทยอยทำทีละยอดตอนนี้ยอดสุดเนี่ยเป็นสีทองครับ
แปลว่าในที่สุดแล้วโลหะปราสาทจะกลายเป็นสีทอง
ใช่ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนี่ขอบคุณกรมศิลปากรด้วยนะครับสืบสานพระดำรินะครับหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดูกันเลย bye bye และคนใหม่มาครับเอาล่ะเราพักกันก่อนเดี๋ยวเราถามต่ออีกสองยกนะครับสักครู่เกมshowหน้าอวตาร์ล่าแต้มครับ
ลองแล้วจะรัก สัญญาณ สี่จี จาก ดี แท็ก พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่กรุงเทพและกว่า สี่สิบ จังหวัดทั่วไทย
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เฮ้ย จานบิน
เคี้ยวเดนทีน
เพื่อปาก สดชื่น
และเดนทีนไอซ์เย็นสุดขั้ว
ลุ้นตะลุยกินฟินไกลถึงเกาหลีกับต่อเก้าถึงสิบสี่พฤษภาคมนี้เพิ่มเติมคลิก Facebook เดนทีนไทยแลนด์
ร้อนเช็ดเผ็ดชะมัดร้อนเผ็ดร้อนเผ็ด
อย่าร้อนจนเบลอ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดเย็นเย็นเท่านั้น
เก็บหวยด้วยเย็นชัวร์
แลกซื้อสองขวดยี่สิบห้าบาทวันนี้ถึงยี่สิบห้าเมษายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ตามติดชีวิตลูกทุ่งสัปดาห์นี้ พบกับสองสาวบลูเบอรี่อาสยามหนูเล็กและสาวออม มาดูกันใช่ไหมว่า วันว่างของสองสาวๆเนี้ยเขาทำอะไรกันนะอย่าลืมติดตามกันนะครับ
พี่บอกลูกว่าเฮ้ยลูกจริงๆแล้วชีวิตครอบครัวมันไม่ได้สวยงามเหมือนอย่างหนังในหนังโฆษณาต่างๆนะยิ้มเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แย่ที่สุดคือเวลาที่เรารับไม่ได้เราไม่ชอบในสิ่งที่คู่รักเราเป็นเฮ้ยเธอก็เป็นแบบนั้นฉันก็เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วว่ามันไปกันไม่รอดน่ะแล้วเราจะมานั่งเอาภาพอะไรต่างๆมาผูกกันให้มันสวยงามอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงไง
สนับสนุนโดย
สิบเจ็ดปีอะผูกพันแบบไม่รู้ตัวนะรักดีแท็กนะ
แอปพลิเคชัน Instant ไนน์ สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ กลับมาสู่ game show social นะครับอยากจะส่งเสริมคุณผู้ชมที่เล่นเกมกับเรานะครับนี่ปกตินี่เราก็เอา แอปของเราเนี่ยไปแลกรับของรางวัลได้นะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมใช้แอปตัวนี้ด้วยนี่ตั้งชื่อว่า Instant ไนน์ สิทธิพิเศษที่ใครๆก็ใช้ได้นะครับก็จะมีการได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับจากระบบด้วยนะครับเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับส่วนลดนี้จะอยู่ตาม location นะครับท่านอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนจะมีสิทธิประโยชน์ที่อยู่ในเขตของคุณขึ้นมาเลยทีเดียวเพื่อแลกได้ง่ายขึ้นคุณผู้ชมครับข้อสองนี้ผมหมุนวงล้อเพิ่มแต้มกันเลยแป๊บ
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยหนึ่ง
เอาเท่า
ร้อย
ร้อย
ไหร่ดี
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยมาเลยร้อยร้อย
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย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 
ยี่สิบแต้มห้าสิบแต้มโอ้
ว้า
โอเคโอเค
ห้าสิบเลยครับคุณผู้ชมครับในข่าวนะครับวันนี้เรามีผู้ประกาศข่าวสาวมาด้วยถ้าคุณจำได้วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์
ค่ะ
ที่ไหนนะคุณอรัชพร
ที่รัสเซีย
อ่าเกิดเหตุยังไงฮะ
ไฟไหม้นะคะก็คือเป็นข่าวเป็นเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ อาร์ แอล เค สองหกหก
โอ้โห
จอดอยู่ที่อู่นี่แหละแล้วปรากฏว่าเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาหลายคนก็แตกตื่นเลยเพราะว่าเป็นพลังงานนิวเคลียร์
งั้นถามเลยครับพลังงานนิวเคลียร์มีรังสีรั่วไหลหรือไม่คำตอบหนึ่งครับ
ไม่มีค่ะ
คำตอบสองครับ
มีสิครับ
มีหรือไม่มีไม่มีหรือมีกดเลย
จะไปมีได้ยังไงในเมื่อเขาจอดซ่อมเขาก็ปิดเตาปฏิกรณ์แล้วเอาเชื้อเพลิงออกหมดแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ข่าวต่างประเทศขอให้บอก
ไม่ไม่แต่ว่าถึงจะเอาออกยังแต่เอาออกไม่หมดครับผมยังมีหลงเหลืออยู่นะครับก็เลยทำให้มีรังสีรั่วไหลออกมาครับ
เขาปิดเตาไปหมดแล้วค่ะไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ไม่
ตั้งแต่สองพันสิบสามนู่น
นี่ก็เนียนหรอกคุณผู้ชม
และคำตอบที่ถูกต้องก็คื
พูดเล
พูดเลย
อ
ย
พลังงานนิวเคลียร์นะครับถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์นี่เป็นสันติภาพเลยนะครับแต่ถ้าไม่เกิดประโยชน์รั่วไหลออกมานี่โอ้โหแย่เลยและเรือดำน้ำลำนี้ไม่มี จะมีได้ยังไงล่ะครับนี่อย่างที่คุณมิ้นบอกเลยนะฮะว่าเรือนี้จอดซ่อมอยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ฉะนั้นเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เขาปิดสนิทหมดแล้วครับเรือตั้งชื่อว่า Orel เค สองหกหก นะครับไปดูหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอใครตอบผิดบ้างไปดู นี่ไม่เชื่อผู้ประกาศข่าวสาวไทยรัฐทีวีเราดูซิดูซิต่อข้อสามกันเลยคุณผู้ชมครับมีโครงบทหนึ่งอยากจะให้ครูทอมช่วยอ่านหน่อย
ใช่
ครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ๋ย
น้องมิ้นครับซาบซึ้งเหรอครับทำหน้าอย่างนั้น
ซาบซึ้งมาก
อ่ะเอ้
โอ้
ไม่ได้ฟังนานคิดถึง
ยแน่นอน อ่า
นี่ใครจะคิดนะครับว่าหน้าตาแบบครูทอมนะครับโอ้โหนี่
อ่าดีดีดี ทำไมฮะ
จะสามารถขับอันนี้เขาเรียกขับอะไรขับขับเสภาขับโครงกร
อ่า อันนี้เป็นโครงครับโครงเป็นการอ่านโครงใช่ครับ
นะเป็นโครงออกมาโครงเนี้ยเราเคยได้ยินเยอะแล้วล่ะเราอยากรู้มากเสียงลือเสียวเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ยมาจากวรรณคดีเรื่องใดคำตอบหนึ่งครับ
โคลงกำสวนศรีประค่ะ
คำตอบสองครับ
ลิลิตพระลอครับ
จะเรื่องไหนมั่นใจแล้วกดเลย
เนื้อหาโคลงนี้เนี่ยเป็นการสอนใจเป็นมีหลักปรัชญาเล็กๆต้องเป็นโคลงกำสวนศรีปราชญ์อยู่แล้ว
ไม่ใช่ฮะมาจากลิลิตพระลอครับมันเป็นเรื่องราวความรักของพระเพื่อนพระแพงกับพระลอครับ
แฮชแท็กความรักก็เช่นกันนี่ปรัชญาชัดๆเลยค่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ลิลิตพระลอแก
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
เป็นปรัชญาใช่ไหมฮะ
เป็นปรัชญา
ปรัชญาปิ่นแก้วเฉลยว่าและคำตอบนี้ก็คือลิลิตพระลอ
เย้
อยากให้ครูทอมช่วยอ่านโครงเต็มๆหน่อยนะเพราะมากเลยครับอ่ามา
ครับผมครับ เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ยเสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองคือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอาอย่าได้ถามเพื่อน
ปรบมือโอ้เพราะมากนะครับอันนี้เมื่อกี้แกล้งหลับท่านตามคำบอกลืมตื่นใช่ไหม
อ่า ใช่ฮะ
คืออันนี้เป็นโครงบทที่ถูกต้องตามฉันทลักษณ์โครงสี่สุภาพทุกประการนะครับก็เลยทำให้เป็นต้นแบบของการแต่งโครงสี่สุภาพอื่นๆอีกนะครับอ้าวหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดูใครผิดครับ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ
อ่าไม่เชื่อครูทอมไง
นะไม่เชื่อกันเว้ย
หลอกเขาบ่อยไงอ่า
ไม่จริงฮะ
หน้าตาไม่น่าเชื่อถือ
อ้าว ข้อสี่เราหมุนวงล้อเพิ่มแต้มกันเลยดีกว่าแวบ
เสียใจ อ้าวร้อยหนึ่ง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 ร้อยเลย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 
มา หนึ่งร้อยจริ
เย้
งๆ ถามต่อเลยครับเมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ใครเป็นผู้แต่งวรรณคดีที่เป็นคำตอบของข้อที่แล้วลิลิตพระลอครับคำตอบหนึ่งครับ
อ่า
พระยาอุปกิจศิลปสารค่ะ
คำตอบสองครับ
กรมพระปรมานุชิตชิโนรสครับ
คำตอบสามครับ
ฮะ
มีด้วยเหรอคะ
ไม่มีผู้ระบุได้ครับ
วาย
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลยใครแต่ง
ไม่รู้ได้ยังไง
เฮ้ย
คำตอบหนึ่งคำตอบสองหรือคำตอบสามกดเลย
คำตอบหนึ่งแน่นอนเพราะว่านี่เลยเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งทางด้านภาษาวรรณคดีโคลงกลอนแต่งมาหมดแล้วจะไม่ใช่ท่านนี้ได้อย่างไร
นี่พระยาอุปกิจศิลปสารเป็นอาจารย์ภาษาไทยที่สุดยอดมากๆแต่ท่านไม่ใช่คนแต่งครับคนแต่งคือกรมพระปรมานุชิตชิโนรสซึ่งเป็นกวีในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั่นเองครับผมแต่งหลายเรื่องเนี่ยเช่นเรื่องพระปฐมสมโพธิสมพระปฐมสมโพธิกถาก็ใช่
นั่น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 
รัวลิ้นนิดนึง
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
คุณผู้ชมครับเชื่อไหมฮะจนถึงป่านนี้แล้วนะครับเรายังไม่รู้เลยครับว่าลิลิตพระลอใครแต่งครับ
อ้าว
ระบุไม่ได้ครับเป็นสุดยอดวรรณคดีไทยนะฮะ
ครับ
เรื่องราวโศกนาฏกรรมความรักพระลอกับพระเพื่อนเนี่ย
ครับผม
มีพระแพงด้วย
ใช่ครับพระเพื่อน
ใช่
ทีนี้ยังไงเอามาทำเป็นบทละครภาพยนตร์ละครเวทีกันโอ้โหเยอะแยะมาก
พระแพง ใช่ครับ
ไม่รู้เหรอฮะว่าใครแต่ง
ไม่รู้ครับเพราะว่าเราเจอแต่ต้นฉบับครับซึ่งต้นฉบับเนี่ยนะไม่ได้ระบุไว้ว่าใครเป็นคนแต่งครับผมก็เลยยังเป็นปริศนาอยู่ว่าใครกันที่แต่งเรื่องนี้ออกมาได้ไพเราะมาก
อ่า ผมว่าอันนี้นะคล้ายปรากฏการณ์ภาพที่ forward ใน ไลน์ อ่ะ
ครับผม
เวลาคุณป้าคุณแม่คุณยายส่งมา
ครับ
สวัสดีวันศุกร์วันนี้วันอังคารสวยรวยทุกคน
อ่า ครับ
นั่นแหละไม่รู้เลยนะว่าใครทำ
ใช่
ส่งกันใหญ่เลย
ไม่มีที่มาแต่มีที่ไปไง
เอ
ใช่ฮะโอ้แล้วคือคุณแม่มีเป็นคลังเลยนะครับผม
อนะ นี่
ส่งทุกวัน
ใครอยากลองอ่านวรรณกรรมสุดคลาสสิกนี้นะฮะเป็นวรรณคดีไทยด้วยนะครับก็ลองไปหาอ่านดูไม่มีลิขสิทธิ์นะ
ครับ ไม่มีครับอันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มครับว่าเรื่องลิลิตพระลอนเนี่ยนะครับก็ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรให้เป็นสุดยอดวรรณคดีประเภทลิลิตด้วยครับผม
อ่า นะ ประเภทลิลิตเลย
ใช่ครับคือลิลิตก็คือในเรื่องเนี่ยนะครับจะมีโคลงกับร่ายสลับกันไป
อ๋อเป็นแนวตัวเองเลยเลยเรียกว่าแนวลิลิตเลยเหมือนแนว
ใช่ครับ ใช่ครับ
อี ดี เอ็ม ไหมฮะ
เอ๊ะ
นั่นตื้นๆหน่อยคนละแบบกัน
เอ๊ะ เอ๊ะ
หนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดูซิ
อ่ะงออ้าว
พักสักครู่นึงครับจดจำใบหน้าคุณไว้นะฮะเดี๋ยวเรากลับมาถามต่อช่วงหน้าเกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มครับ
หนึ่งร้อย plus เครื่องดื่มซ่ารูปแบบใหม่ เอาไว้ดื่มตอนที่ต้องออกไปปั่น สนุกกับเพื่อนๆ แล้วต้องออกไปต่อที่กองถ่าย ตอนที่ take แล้ว take อีก หนึ่งร้อย plus ดื่มได้ทุกตอน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ใหม่ หนึ่งร้อย plus
มาพิสูจน์กันว่าหมากฝรั่งคลอเรตสูตรใหม่จะสดชื่นนาน สามสิบ นาทีหรือเปล่า
ผ่านค่ะ
ผ่าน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 
ผ่าน
พิสูจน์แล้วหมากฝรั่งคลอเรตสดชื่นนาน สามสิบ นาที ผ่าน
พื้นฐานร่างกายที่แข็งแรงในวันนี้ คือจุดเริ่มต้นของโอกาสที่จะทำความฝันให้เป็นจริง ขอแนะนำ HiQ Super Gold ที่มี ดี เอช เอ เพิ่มเป็น สามสิบสี่ มิลลิกรัม และ Synbiotic HiQ Super Gold
ไทยรัฐเธียเตอร์ วันศุกร์ที่ สิบ เมษายน พบกับการร่วมงานกันครั้งแรกของครอบครัวบุญยศักดิ์ นุ่น สินิทรา และพลอยเชอร์มาน ในผลงานที่โด่งดังไปทั่วทั้งเอเชียของเป็นเอกรัตนเรือง ในรักน้อยนิดมหาศาล ไทยรัฐเธียเตอร์ทุกวันศุกร์สี่เที่ยงคืน คอหนังดีที่ชัดแบบ เอช ดี ต้องไทยรัฐทีวีที่เดียว
เอาเลยเ
งานภูเขาทองจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลอะไร
สงกรานต์คิดไม่รู้
เสาร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สิบหกนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีที่นี่ที่เดียว
ร้อนเช็ดเผ็ดชะมัดร้อนเผ็ดร้อนเผ็ด
อย่าร้อนจนเบลอ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดเย็นเย็นเท่านั้น
เจ๊หวยด้วยเย็นชัวร์
แลกซื้อสองขวดยี่สิบห้าบาทวันนี้ถึงยี่สิบห้าเมษายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ตาต่อตากับศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดบาร์เคลส์พรีเมียร์ลีกสนามแห่งศักดิ์ศรีระหว่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง เมษายนนี้ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเชียร์มันชัดๆแบบ เอช ดี ทางไทยรัฐทีวี
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Instant ไนน์ สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ แชะแชะแชะ คุณผู้ชมครับสาวๆเดี๋ยวนี้ถ่ายรูปเก่งนะครับโดยเฉพาะแนวเซลฟี่นี่หลายคนบอกโอ้โหทำไมเด็กรุ่นใหม่ทำไมเนียนขาวอะไรกันขนาดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขามีเคล็ดลับกันทั้งนั้นแหละครับเขามีการใช้แอปในการแต่งรูป แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็ได้แต่ปรากฏว่าวันนี้ผมไปส่องเห็น ไอ จี ของน้องคนหนึ่งตั้งชื่อว่าพิมถาโอ้โหตัวจริงคือน้องพิมถาฐานิดามานะเลิศเรืองกุลนี่หน้า ไอ จี เธอคนตามเกือบล้านครับโอ้ไม่น่าเชื่อนะครับอยากจะรู้ว่าพิมถาเนี่ยเคยเปิดเผยมาว่าเธอใช้แอปพลิเคชันใดแต่งรูปบ่อยสุดจะทำให้เธอหน้าใสขนาดนี้คำตอบหนึ่งครับ
ต้อง วี ส โค แคม เท่านั้นค่ะ
คำตอบสองครับ
Snapseed ต่างหากล่ะครับ
โอ้โหดังทั้งสองแอปเลยแล้วก็แต่งรูปได้ทั้งสองแอปเลยแต่พิมถาใช้แอปไหนครับกดเลย
เรื่องแต่งเอฟลงเนี่ยนะคะต้องห้ามเถียงผู้หญิงเด็ดขาดเลย Snapseed เนี่ยแต่งวิวสวยแต่ถ้าแต่งหน้าสวยต้อง วี ส โค แคมเท่านั้น
โอ้โห
นี่
แต่ของน้องพิมถามไม่ได้มีโพสต์แค่รูปนะครับโพสต์วิวเยอะแยะครับใช้ Snapseed นี่แหละแอปนี้เลยนี่ปรึ๊สปรึ๊สรุ่นรุ่นนิดเดียวเสร็จเลย
เขาแต่เขาแต่งสวยกว่านี้เขาแต่งสวยกว่านี้อีก
ฮะ
วี สโคแคม
ใช่ใช่
ค่ะ
ไม่
และคำ
นี่
ไม่
ตอบที่ถูกต้องก็คื
ยอดฮิต พูด
พูดเล
อ
เลย
ย
แม่วันนี้ปรัชนีใหม่เราให้คำใบ้เป็นประโยชน์กับเรามากวิสโก้แคมครับ แอปนี้นะครับคุณมิ้นทราบดีเพราะว่าน้องพิมถาฐานิดาเนี่ยเคยมาให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐออนไลน์ของเรา
ครับ
เธอบอกเนี่ยเธอชอบถ่ายรูปไม่มีเทคนิคอะไรมากมายนะส่วนตัวในถ่าย outdoor ถ้าไปดูในไอ
ครับ
จี เนี่ยไม่ได้เน้นหน้าตาเธอมากนะครับเพราะเธอเป็นคนหน้าตาน่ารักพออยู่แล้วใช้แสงธรรมธรรมชาติอยู่แล้วเพราะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ว่าแสงธรรมชาตินี่มีพลังในตัวแต่เธอใช้แอปส่วนใหญ่แล้วก็คือ VSCO Cam อันนี้สะกด V S C O นะครับออกเสียง VSCO Cam แบบนี้เลยเธอไปจบการศึกษานะจากที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนี่
อืม
Ritsumeikan Asia Pacific University เห็นว่าเป็น
ใช่แล้ว
มหาวิทยาลัยสุดฮิตเลยที่คนไทยชอบไปเรียนกัน
คนไทยไปเรียนที่นี่บ่อยมากถ้าพูดชื่อย่อจะจำได้ เอ พี ยู นะคะอยู่ที่ฟุกุโอ
อ๋อ
นี่
กะที่เมืองเบปปุหลายคนไปเรียนที่นี่เพราะว่าเป็น
ครับ
U แบบ international
โอ้แล้วก็มี
ครับ
อืม
บ่อน้ำร้อนเยอะด้วย
ใช่แล
ใช่
นี่
้ว
เรียนเรียนเสร็จเครียดก็ลงบ่อน้ำร้อนเลย
เอะอะลง
น้ำพุนี่มีหลากสีเลยนะฮะบ่อ
โอ้
ใช่บางทีมีบ่อไม่นรกสิคะคุณ
นรกมากมาย ไม่เขาเรียกกันบ่อบ่อนรกไงเขาเรียกกันบ่อนรก
ไม่มันมีมันมีเป็นแบบบ่อวายมีเป็นบ่อไข่มุกมีเป็น
มี ไม่แล้วอย่าง
เออ
บ่อแบบหลายอย่าง
ที่ที่ไปปุ่นที่มันจะมีเป็นบ่อน้ำสีแดงน้ำสีฟ้าบ่อดินโคลนผุดๆอะไร
ใช่ใช่นั่นน่ะบ่อวายเออ
แนะนำไปเถียงกันที่อื่นนะครับขอบคุณมากสำหรับ
เกาะคิวชูฮะไปกัน
ไปเที่ยวที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมดูงงๆฮะดูคนละที่กันเลยคนละทริปกันนะฮะเอาละครับหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดู
ไปคนละเที่ยว
อยากตามไอจีน้องพิมถาก็กดเข้าไปได้เลยนะครับพิมถาสะกดแบบนี้เลยนะครับเอาละไปต่อข้อหกกันเลยคุณผู้ชมครับเรียนสายศิลป์สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ได้ไหมครับถามง่ายๆอย่างนี้แหละครับคำตอบหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะ
คำตอบสองครับ
ได้แล้วครับ
ได้หรือไม่ได้คุณว่าได้ไหมกดเลย
ไม่เชื่อเด็กสายศิลป์จะเชื่อใครคะนี่เลยเรียนสายศิลป์มาฟิสิกส์เคมีชีวะวิชาพื้นฐานแพทย์ได้เรียนไหมไม่ได้เรียนแล้วจะเอาอะไรไปสอบกับเขาล่ะ
วิแต่ว่าเราสามารถเรียนรู้นอกห้องเรียนได้ครับตรงนี้ถึงแม้เราจะเรียนสายศิลป์แต่ว่าเราไปเรียนที่อื่นนะไปเรียนกวดวิชามาฟิสิกส์เคมีชีวะเรามีความรู้ตรงนี้เราก็สามารถไปสมัครสอบกสพทได้เขาให้สิทธิ์สอบ
แต่มันเป็นมันเป็นวิชาพื้นฐานที่จำเป็นต้องเรียนไงในโรงเรียนต้องมีเกรดมา
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เขาไม่ดูเกรดเลยแค่สอบได้ก็ได้แล้ว
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
เรียนสายศิลป์อยู่สามปีในมัธยมปลายอยากจะเปลี่ยนใจไปสอบแพทยศาสตร์ ได้ครับ
เย้
อันนี้อยู่ในระเบียบระเบียบการนะฮะการรับสมัครของกสพทก็คือกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทยก็บอกว่าผู้สมัครกำลังศึกษานะหรือจบนะสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าไม่ได้บอกสาขาเลยนะเรื่องนี้ทางรองกรรมการอนุกรรมการสอบคัดเลือกนะฮะรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทนาสิริทรัพย์บอกว่านักเรียนม
ครับ
หก สายศิลป์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสอบได้เลยนะนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าจะสอบติดหรือไม่ติดนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดู
ครับผม
นี่บางครั้งบางคนออกเลี้ยวไง
ครับ
ตอนม สาม ขึ้นม สี่ไม่อยากเรียนเลขอ่ะแต่พอเรียนไปเรียนมาเอ้ยสนุกอ่ะอยากจะเข้าแพทย์ก็เข้าได้อยู่นะครับข้อเจ็ดเราหมุนวงล้อเพิ่มแต้มกันไปแวบ
ครับผม ครับ
หนึ่ง
เท่า
ร้อย
ร้อย
ไหร่ดี
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมาหรือร้อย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 
หนึ่งร้อย ร้อยร้อยร้อย
ยี่สิบก่อนนะจ๊ะ
โอ้โห
ข้อนี้ครับคุณผู้ชมเวลาเราไปตามสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ยถ้าเรากด Wi-Fi สแกนดูนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มี Wi-Fi ให้บริการกันเยอะมากและก็มีที่เสียเงินและฟรีความหมายครับว่า Wi-Fi ฟรีคุณว่าแปลว่าอะไรครับคำตอบหนึ่งครับ
แปลว่าไม่มี Wi-Fi ให้ใช้ค่ะ
คำตอบสองครับ
แปลว่าใช้ Wi-Fi ได้ฟรีครับ
Wi-Fi ฟรีความหมายคืออะไรกดเลย
ฟรีเนี่ยมีสองความหมายนะคะ ซึ่งแปลว่าฟรีที่เป็นของฟรีไม่ต้องเสียเงินก็ได้ แต่ฟรีอันนี้เหมือนกับ sugar free ตำแหน่งเดียวกันเลย ซึ่งแปลว่าเป็นอิสระจากหรือว่าปลอดจาก เพราะฉะนั้น Wi-Fi ฟรีคือไม่มี Wi-Fi
เดี๋ยวที่นี่เข้าใจมาเหรอว่า sugar free ก็คือน้ำตาลเนี่ยให้ฟรีเลย
ไม่มีน้ำตาลสิคุณ
ไม่ไม่ให้ฟรีก็เวลาหยิบมาไม่เคยเสียตังค์
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
อันนั้นขโมยละ พูดเลย
พูดเลย
Wi-Fi ฟรีไม่มี Wi-Fi
อ้าว
คืออย่างนี้ครับคนไทยเราจะสับสนกับคำว่าฟรี
อ่า
ฟรีเนี่ยโอเคแปลว่าไม่คิดใช่ไหมครับปราศจากนะต้องบอกงี้แต่ถ้าอยู่ข้างหน้าคือของฟรีฟรี
ใช่ค่ะ อืม ใช่
Wi-Fi เนี่ยของฟรีเวลาเราใช้อินเทอร์เน็ตฟรี Wi-Fi ฟรีเขาจะว่าฟรี Wi-Fi
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็น Wi-Fi ฟรีก็เหมือน sugar free
อืม
ครับ
ไม่มีน้ำตาลปราศจากน้ำตาลอะไรแบบนี้ปราศจาก Wi-Fi ใช้ไม่ได้หนึ่งร้อยคนบนหน้าจอไปดู
อ๋อ
ฮ่าฮ่าผิดเพียบเอาละครับข้อแปดต่อเลยนะฮะเมืองหลวงที่ตั้งอยู่สูงสุดสูงที่สุดในโลกเลยคุณว่าเมืองหลวงนั้นอยู่ในประเทศอะไรครับคำตอบหนึ่งครับ
ต้องโบลิเวียอยู่แล้วค่ะ
คำตอบสองครับ
ภูฏานครับ
โอ้โหประเทศสูงๆทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ
โบลิเวียหรือภูฏานดีล่ะกดเลย
โบลิเวียเนี่ยมีเทือกเขาแอนดีสแล้วเมืองอยู่บนนั้นเลยภูฏานดูเหมือนสูงก็จริงนะคะ แต่ยังไงก็ไม่เท่าเทือกเขาแอนดีสแน่นอน
ไม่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 เอ่อเมืองหลวงของบริเวณไม่ได้อยู่บนเทือกเขาแอนดีสนะอยู่บนพื้นราบนะครับนี่นะครับเมืองทิมพูครับอยู่บนเขาเอเวอเรสต์นะครับสูงกว่าอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์มั่นใจมาก
นี่
เดี๋ยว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 
ถ้าไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเลย
ย
คุณมิ้นครับบางทีคนเราก็ป่วยการที่จะเถียงนะครับ
ถูกค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปเถียงกับคนที่มีพลังช้างสารขนาดครูทอมคำไทยก็ได้โบลิเวียครับ
เฮ้ย
กรุงนี่เคยได้ยินไหมกรุงลาปาสไง
อ้
ครับ
ประเทศโบลิเวียนะฮะตั้งอยู่สูงสุดในโลกเลยเพราะว่าอยู่บนเทือกเขาแอนดีสเนี่ยในโบลิเวียเองนะครับเหนือพื้นดินไป
าว
สามพันหกร้อยสี่สิบ กิโลเนี่ยเมตรสี่เมตรเมตรสามพันหกร้อยสี่สิบ
ครับ
เมตรนะครับเมืองนี้อากาศเบาบางมากนะฮะถ้าเกิดคุณไม่คุ้นเคยแล้วไปเที่ยวเนี่ยคุณจะเหนื่อยง่ายมากทีนี้เมืองทิมพูทิมพูไม่ได้อยู่บนเทือกเขาเอเวอ
อืม
ครับไม่ใช่
เรสต์ แต่มองเห็นเนี่ยมองไปเนี่ยพอเห็นได้นะครับภูฏานก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าเที่ยวอย่างมากนะครับแล้วก็จะเป็นประสบการณ์ไม่รู้ลืมเลยพระมหากษัตริย์สองราชวงศ์ทั้งไทยและภูฏานก็เป็นมิตรสหายกันอย่างดี
มองเห็น ครับผม
ค่ะ
นะครับเอาละครับไปดูหนึ่งร้อยคนบนหน้าจอใครผิดหลุดออกไปจ้า ส่วนคนใหม่ที่เข้ามานะครับ ผมต้องขอขอบคุณที่เล่นกับเรานะครับ แต่หมดเวลาครับ ต้องลุ้นใหม่วันจันทร์นะฮะที่จะถึงนี้วันนี้วันศุกร์นะครับ ปิดท้ายรายการวันนี้เรามีไทยรัฐเธียเตอร์ ต่อให้คุณผู้ชมได้ดู ภาพยนตร์เรื่องเรื่องรักน้อยนิดมหาศาลนี่ คุณเป็นเอกรัตนเรือง ทำสร้างสรรค์กำกับไว้อย่างดีมาก ๆ เลยทีเดียว วันนี้หมดเวลารายการแล้วขอบคุณ ซี เอส Locks Info ด้วยสำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแรงๆ และขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ game show social ผมหนุ่ยพงศ์สุขและโชว์โนลิมิตลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดี